นี่คือนักร้องคุณภาพที่เราคัดมาตั้งแต่ช่วงภาคกลางวันนะฮะเป็นกิจกรรมภาคกลางวันแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศรอบนี้นะครับ
ครับผม
เดินทางมาถึงนักร้องประกวดฝ่ายหญิงหมายเลข 5นะครับเดินทางมาจากอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม น้องมยุรินทร์ อรัญญวาสนะครับผมกับบทเพลงของอาจารย์เนาอนุรักษ์ครับเสียสาวม.3 เชิญครับ
สวัสดีค่ะ มือจับสายเปล ร้อนละเห ระหึกกล่อมไปใจหนาวถึงความหลังแล้วนั่งร้องไห้ แม่บอกพ่อสอบผ่านมอให้ต่อมหา ลัย ฉันทำหน้า อายเสียสาวแค่อยู่ม.3หลบครูอยู่นานหลายวันอาการเริ่มเปลี่ยน แอบยืนเคลื่อนเหียนถึงอาเจียนเพื่อนเรียนช่วยห้าม เรื่องเศร้ายาวต่อพอท่านขอสอบถาม ให้ฉันไปตามพ่อแม่มาพูดจาเรื่อง ร้าย เรียนไม่จบถึงจุดต้องหยุดกลางคัน ผิดที่ฉันทำตัวแย่พ่อแม่ อับอาย อนาคตดับ สากเมื่อสายเดี๋ยวนี้ฉันกลายเป็นแม่ คนต้องพ้นรอ นอนเถิดลูกนอนอย่าร้องอย่าอ้อนกวนแม่ เวรกรรมลูกแท้ ลืมตาทั้งทีไม่มีหน้าพ่อ แม่ยอมรับผิด ไม่คิดโทษหนุ่มเรียนมอ แม่เป็นคนก่อคำว่าพ่อ อย่ ขอ เขา เลย นอนเถิดลูกนอนอย่าร้องอย่าอ้อนกวนแม่ เวรกรรมลูกแท้ ลืมตาทั้งทีไม่มีหน้าพ่อ แม่ยอมรับผิด ไม่คิดโทษหนุ่มเรียนมอ แม่เป็นคนก่อคำว่าพ่อ อย่าขอ เขา เลย
น้องมยุรินนะครับหรือน้องไวโอลีนนะฮะหมายเลข5ครับผมจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
ครับผม